สวัสดีค่ะ
เอาหนูไหมจ้าเอาหนูไหมจ้านี่เอาหนูไหมจ้าหนูไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนูหนูอร่อยนะ
จ้า
อร่อยนะน่ากินนะ
อร่อยไหมครับ หนู
เอาหนูไหมจ๊ะ
ถ้าถ้าทำเองถ้าทำเองเท่าไหร่ครับ
เอา
น้ำลายไหล
แม่อยู่ไหนคะ
แมสเหรอ
หอม ไม่หอมจวดเลย
แมส
หอมจริงหอมจริง
เอาหนูไหมคะ เอาหนูไหมคะ โห
แม่แม่แม่ แม่จะพึ่ง
เอาหนูไหมคะ
ดูฝาก่อนแม่อ่าน
กินฮอ
โอ้ย
เอา
FC จากอ่าอะไรคะนี่อยุธยาลุงจิมมี่นะคะ โห
แต่ไม่ใช่ของผมนะมันเนี่ยเขาจะให้ YouTube
เหรอ
ไม่ใช
อะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อกก่อนออกก่อนออกก่อน
ของลุงจิมมี่ก็มี
ออกก่อนออกก่อนไม่เป็นไร
ก็มี
อาจารย์ชาติเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน
เอามาเลยพูดเลย
หนูทำเอง
ไม่มีเม็ดบอกคะ
หนูทำเองนะจ๊ะ
ถ้าถ้าให้หนูทำเอง
หนูทำเอง
ต้องตามเลย
หนูนาเตทำเอง ไม่อยากจะโกหกนะไม่อยากจะโกหกนะ
เดี๋ยวเด้อ ให้ลุงจิมมี่แจกตามรายชื่อ
ถ้านาแต่ทำเอง
ถ้าไม่มีชื่อผมนี่ ผมขอไปกินกับใครได้ไหม
ไหนชื่ออยู่ไหนล่ะ
อะ
ลุงจิมมี่
นับไปพี่อ๋อเฮ้ย
นี่ลุงวางนี่
อ่ะลุงวางมารับลุงวาง
โอ้
เอาลุงวางลุงวางว้าวผู้โชคดีลุงอ้าวอ้าวอ้าวมามามาเอาเข้าเข้า
เราจะมีชื่อกับเขาไหมล่ะ
นะไม่ผมได้แล้วเมื่อวานนี้
ดีเหรอ
ผมจะกินสองตัวนะเมื่อวานนี้น่ะ
หน้า
โถ
นี่ทางนี้ท้ายรถนี่
น่ะแม่ผู้ใหญ่
ลุงวาง
ว้าย
รับนี้แล้วหันหน้ามา
โอ้ขอบคุณค่ะ
แม่ผู้ใหญ่นะครับ
แม่ผู้ใหญ่นะ
แม่ผู้ใหญ่
นี่ค่ะ
ไหนลุงวางนะ
นี่นี่ของของลุงวาง
เอาลุงวางได้ยังลุงวางเอาลุงวางจ้าได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเด้อค่ะพี่ออของแม่ผู้ใหญ่ โอ้ยลาบปากมาหอดแล้ว
อร่อยอร่อยมากเลย อร่อยมากเลย
แม่พ
แม่พี่
ี
โอ้
แม่พี่
ฝากไว้ก่อนแม่พี่ยังไม่มา
อ่าไปให้ถึงบ้านเลยนะครับเอาไปให้ถึงบ้านเลย
บ่าวนก
บ่าวนก
โอ้
บ่าวนกบ่าวนก
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีกค่ะ
จะมาอีกนะเพราะว่ามันมีวันนี้หลาย
กำลังย่าง
โห
โอ้มาทีละชุดมาทีละชุด
เกือบเกือบทุกคนเลยนะ
เกือบทุกคนเลยเกือบทุกคนเลยนะครับ
พี่อ๋อก็ได้พี่อ๋อก็ได้
พี่ออกอะไรไหน
อ้าว เอาได้อีกแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณ
เหมือนเหมือนมีรายชื่อนะ
คนชอบหนู
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด
เอาขายขายขายหน่อยขายหน่อยขายหนูหน่อยเนาะประกาศขายหน่อยอ่ะ
เอาพ่อ
พี่นโม
พ่อใส่คืนไปทำไมชื่อผมอ่ะนี่
ตาเอาหนูไหม่จ้าจะใส่กล่องให้
เอา
เอาหนูไม่ได้
เอาหนูไหม่จ้าเอาไหมจ้าตา
อะตาตาตา บอกบอกบอกหน่อยว่า ต้องเข้าไปทางไหนเข้าไปทาง อ่า YouTube ช่อง
ตาชาญ
นี่
อ้าว
สั่งตาชานก็ได้
ช่องไหนช่องไหน
แล้วแต่แล้วแต่
ทางหนู VIP นะ
โอ้ฟาร์มหนูวีพีเหรอ
ตกลงของผมมีสองกล่องเลยบ่
อืม
ใช่
สองหรือสามนี่ลุงจิมมี่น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 ี่
สามกล่อง
คนเดียวนะ
สามออเดอร์นะครับลุงจิม
รับรองว่า รับรองว่าต่อไปนี้ลุงจิมมี่จะไม่
ไม่ได้กินอีกเลย
ไม่ร้องแล้ว
ไม่ไม่
มันเป็นน้อยใจเมื่อวานไม่ได้ถ้าเป็นน้อยใจโอ้ยลุงจิมมี่เอ้ย
เอาหนูแล้ว
วันนี้เขาจัดให้เลยเนาะ
เดี๋ยว
เออ
สามกล่อง
เดี๋ยวพ่อเอาลงไปทำไมเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ
เป็นคนที่แปลก
ของลุงจิมไง
เอาให้ลุงจิมมี่นะจะใส่ถุงให้
เหรอ
มีน้อยใจด้วยเหรอไม่ได้กินหนู
เลย
ๆเออ
ก็โห
เอาไปเลยกินจนเบื่อนั่น
เพิ่นเขียนผิดบ่ลุงกิมสามกล่อง
เออเขียนผิดบ่พ่ออู้
บ่ผิดบ่ผิด
FC ลุงจิมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินเด้
FC ลงจิม กินหอมมาก
ลึงดไหล
หอมมากเลยนะครับหอมมากหอมมาก
ครั้งหน้าสงสัยตาต้องเขียนเบอร์
ไหนไหนเปิดหน่อยเอาแม่ผู้ใหญ่เปิดหน่อยดิมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกล้องให้ถ่ายก็ถ่ายเออ
บทเปิด
เดี๋ยวจะมาอีกรอบสอง
เดี๋ยวเราขายหนูเดี๋ยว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 
อยากเห็นหนูนะ
เดี๋ยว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 
หนูอะไรคะ เอาหนูอะไรคะพี่อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเฮ้ยหนูกล้องกับว่ากล้องเนาะมานี่โอ้หุ้ยน่ากินยังไงใส่โอ้นี่มันนี่ใส่ใบตอง
หอมมากหอมมากหอมมากค่ะ
เอ อ
แอนมาเบิ่งได้ครับแม่ผู้ใหญ่ โอ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศหน่อยประกาศหน่อยถ้าหนูทำเองนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยลองอย่างนี้ลองลองลอง
หนูทำเองตัวเท่าไหร่คะก็ตัวละเยอะ
ไม่ใช่เอายังไม่รู้จักโฆษณาเลยไม่ไม่ไม่เคยดูโฆษณาเลยเนี่ย
อ้าวอ้าวเอายังไงคะ รู้ยังไง
เอาหนูไหมคะ
เอาหนูไหมคะ
อ่า ถ้าหนูทำเอง
ถ้าหนูทำเอง
สองร้อย
สองร้อย
อ่า ถ้าพี่ทำให้
โอ้ย
โอ้ย
เอาพูดตาม
ไม่เอา
ถ้าพี่
ไม่เอา
ถ้าพี่ทำให้สองร้อยห้าสิบอะไรก็ว่าไป
บุ้ยพี่ออกกระทางว่า
เอ้า มันมีโฆษณาใช่ไหมนานเนาะ
อ่ะถ้าพี่ทำให้ก็หนึ่งพันบาท
เออ นั่นนั่นนั่นคิดลึกคิดลึกไปแล้วนั่นคิดลึกอ่าอ่าถือกล้องต่อครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ
เบอร์โทร
อ่า
ก็นักเตแหละ ครับของนักตายแหละ
ไปไปที่ช่องนาแต่บ้านกกอกได้เลย
เบอร์เบอร์เบอร์
นาเตนาเต
ถ้าใคร
นาแต่หนู VIP ใช่ไหมช่อง
วันนี้ทำสิบสิบเจ็ดตัววันนี้นะ
โห
สิบเจ็ดตัว ถ้าใครสนใจหนูนาไปที่ช่องนาแต่นะคะ
ไม่ไม่ไม่
หนูนานะคะไม่ใช่หนูนากกอก
ฮะ หนูนามีสองช่องสองอย่างนี่นาง
อันนี้ก็หนูนาหนูนา
อย่าอย่า อย่าสองอย่าสองแง่สองงามนี่
หนูนาซาลีนาค่ะ
อันนี้หนูนาสลิน่าหนูนาทีซีป่ะพี่อ๋อ
เออของหนูนาด้วยกัน
มีสองหนูนา
สิบนาทีครับ
อ๋อหนู
ฮะ
ครับสลับตาก็ลงคลิปไปเท่านี้นะครับ จากของเพื่อนๆ
อ่ะถ้าสนใจนะครับ
ที่ลงทีหลังก็ยอดดีนะคะ
ตาพอแล้ว
ถ้าสนใจต้องคอมเมนต์เข้าไปในช่องอ่า
นาแต่
นาแต่หนูนาเอ้ย
เอ้ยไม่
VIP เนี่ยที่ว่า
นาแต่กกอก
ฟาร์มหนู VIP
นาแต่โกเกาะ
นาแต่กกอก
ฮะ
หนูแต่โกเกาะ
เป็นน้าแต่กกอกเหรอ
ค่ะมีนาแต่กกอกหนูนาฟาร์ม VIP
อ้าว อ่ะลองลองลองคอมเมนต์เข้าไปนะแล้วก็ขอเบอร์โทรแกในนั้นเนาะ
หนูหน้าฟาร์มวีไอพีพอมี
อ่า
มาส่ง
ตาชานตาชาน
อย่าเพิ่งไปเด้อ
ตาชาน
อาจารย์จะไปแล้ว
ถ้ามาอีกรอบนึงเอาเอาเบอร์โทรตาตาน้าแต่มาให้หน่อยเด้อ
นาแต่มาด้วยเด้อ
โอ้ยศูนย์แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์
อ่
เอาใหม่ยันเร็วมากค่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ศูนย์แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์
โอเคนะคะ
เฮ้ย
อีกรอบ
หนูนาวีเอพี
อีกรอบครับ
นาเตสองรอบแล้ว
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งจะได้ครบสาม
ศูนย์แปดหก
แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์
สองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์นะคะ
อ่ะอ่ะฟังเอาไว้นะครับเออ
ใครสนใจหนูนานะคะ
ที่ไหน
ขวัญใจสาวไม่ห่างลูกสอง
นี่สนใจสาวไม่ห้างด้วยโอ้เชียร์ลูกชายแล้วเริ่มเชียร์ลูกชายแล้วเนี่ย
ผมไม่ทันเบอร์โทร
เอาอะไร
เอานั่นเห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่นคนเดียวนี่แหละ
เอาเลยเอา
ศูนย์แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์
โทรหาพ่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
โทรหานาแต่
ไม่ใช่ ไม่ได้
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 กันไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวตาตาไปรับมาอีกออเดอร์หนึ่ง
ตาไปรับมาอีกรอบค่ำอีกรอบ
เนี่ย
อ่าได้อีกคลิปหนึ่ง
หนึ่ง
ถ้ามาอีกไม่มี FC
แล้วอีกคลิปหนึ่งบ่
อ่ารถอิ่มบุญนะครับวันนี้
เอ่อไม่มียูทูบเบอร์ผมก็จะแบ่งให้ช่องอื่นกินอยู่ ตอนนี้
ชิดปากแปรก็ยังไม่ได้เลยไปอยู่ไหนมีชื่ออยู่นะเห็นอยู่นะ
ที่ปากแปรมาแล้วมารอหนูแต่ไม่ได้หนูดิ
มา
ชิดปากแปรเนาะ
ชิดชิดเมืองตะกี้นี่
เมื่อไรบ่สิทธิ์น่ะ
เดี๋ยวฝากพี่อ๋อไปก็ได้
ชิดเมืองเมื่อกี้
เออฝากพี่อ๋อไปบ้านใกล้กัน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดโรคไม่ไปไม่ไป
เอาไม่ไม่ฝาก
เฮ้ยว่าคือคอยไปมาแล้วเด้อ
โอเคนะครับ
คอยไปมาแล้ว
ตาชาญไปรับออเดอร์นี้ได้แล้วนะครับ
ไปหาชิดเลย
ยัง
ตามมือเงินไปเอามาอีก
ไม่ได้
นี่นะครับ
เดี๋ยวตากำลังจะกลับบ้านไปเอา
พี่ตาชาญเอามาส่ง
ครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรก
มาอีก
ออเดอร์ใหญ่ออเดอร์
ถ้า ถ้าเมื่อวานไม่ได้ สมมุติว่า
พรุ่งนี้เขาจองสามสิบตัวโอ้ยทำไม่ทันแล้ว
ถ้าชุดต่อไปถ้าตาชาญเอามานี่ มียูทูบหลาย ๆ คนผมก็จะแบ่งให้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครได้มั่ง
อยากปลูกข้าวแล้วเนาะ
เนาะ โอเค
โอ้หยุดออเดอร์ไว้ก่อน
ขายดีแล้วทีนี้
ขายดีมากนะ จนต้องหยุดไว้ก่อนนะ
รสชาติอร่อยมากค่ะ
นะ ต้องการที่มันสุกแล้วอย่างนี้แหละ
หนูนาชิมแล้วเหรอคะ
อร่อยค่ะ หนูรีวิวแล้วค่ะ
เนาะกินแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ รีวิวหนูนากินหนูนาแล้วค่ะ
หนูนากินหนูนาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ รีวิวเรียบร้อยแล้ว
อร่อยเรียบร้อยค่ะ
ตาแสดงว่าตาได้ดูคลิป
ดู
นะ
ดู ดูอยู่ เออ ดูดูทุกคนนั่นแหละ
หนูก็กินหนูด้วยกันเหรอคะหนู
กินหมดนั่นแหละ
ตาเป็นเพื่อน
เมื่อวานค่ะเพิ่งลงรีวิว รีวิวคลิปหนูนา
ทุกคนแล้ว
หนูนากินหนูนา
แต่ผิดแต่ว่าตาอายุแก่กว่าเพื่อน
แต่แต่เป็นเพื่อนกับทุกคน
เป็นเพื่อนได้กับทุกคน
เออ
เป็นหลานสาวด้วย
เพื่อนใน YouTube ใน YouTube เป็นเพื่อนกัน
เออเพื่อน
แต่ว่าอันจริง ๆ ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวตาคงต้องทำกลับไปทำออเดอร์ต่อถ้าไม่งั้น
แก่แล้วก็เข้ากับลูกกับหลาน
ออเดอร์คงจะปังมากเลยนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะมีออเดอร์เข้ารัว
ใช่ใช่ดูลูกหลานเราก็มีความสุขดีแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตามไปก่อนนะครับ
แล้วนะคะ
ครับมานาครับ
ๆ นี่ตาก็จะไปเอาหนูมานะคะ รอบสองนะคะ เรามารอดูกันค่ะ FC เนาะ
ยังไม่รู้เวลาที่แน่ชัดในรอบสองนะคะ
ค่ะกลับนะคะ
แม่แกะให้ดูหน่อย
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฮะไปแก้ห้องแม่บ่
จะแกะของแม่ดู
มาแกะบ้างนู้นนี่แม่ก็อุ้มเอาคักแท้
แหมแกะอุ้ม
ลองหนูนี่
เราต้องหาที่วางนะคะ
เปิดตรงนู้นจบคลิปที่ที่ หนูนา หนูหนูฟาร์ม
อันนี้
หนูย่างนะคะ
อันนี้ รู้หอมแต่
โอ้โอ้หอมหอมหอมเปิดอีลูกเปิดอี
อ่ะสัน
ค่ะแล้วก็จบคลิปนี้นะคะปิดบ่ลูกบ่แม่ผู้ใหญ่ก็ต้องจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาดูอีกนะคะ ว่าลุงตาชาญจะเอามาอีกหรือเปล่า
หนึ่งกล่องคือแบบได้มาเป็นตัวเลยค่ะ FC มีครบเลยนะคะ
เป็นตัวเลยนะคะ
เขาสับดีนะเขาสับดีเนาะ
ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ
สับให้อย่างดีเป็นชิ้นเลยค่ะ FC
กดติดตามให้แม่ออฟกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอดูด้วยได้ไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว